สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ นิสัยผู้ชายแบบไหนที่ผู้หญิงชอบนะคะ ก่อนจะมารับฟังอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ เรามาเริ่มรับฟังนิสัยผู้ชายที่ผู้หญิงชอบกันเลยค่ะ สำหรับหนุ่มๆ คงอยากจะรู้ว่าสมัยนี้ผู้หญิง ผู้หญิงชอบผู้ชายนิสัยแบบไหน คงเป็นคำถามที่หนุ่มๆหลายคนสงสัยนะคะ คลิปนี้เราจะพามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะ นิสัยแรก สำหรับผู้ชาย หนึ่ง ทัศนคติดี ผู้ชายทัศนคติดี เป็นสิ่งที่ผู้หญิงมองหาเป็นอันดับแรกค่ะ สอง ปฏิบัติต่อเธออย่างให้เกียรติ เมื่อความสัมพันธ์เริ่มต้นขึ้น การปฏิบัติต่อพวกเธออย่างให้เกียรติทั้งในเวลาที่อยู่ด้วยกันสองคน อยู่ต่อหน้าคนอื่น คือเรื่องที่ผู้ชายต้องให้ความสำคัญค่ะ สาม ตรงต่อเวลา เวลาเป็นเรื่องที่ต้องวางแผนให้ดี โดยเฉพาะสำหรับความรัก เพราะผู้หญิงต่างชอบผู้ชายที่รักษาเวลาของเธอค่ะ สี่ มีเป้าหมายเป็นของตัวเอง ผู้หญิงชอบผู้ชายที่มีเป้าหมายและความทะเยอทะยานเป็นของตัวเอง สิ่งนั้นแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนมี แผนและมีความตั้งใจแน่นอนให้กับชีวิต ห้า พัฒนาตัวเองตลอดเวลา พัฒนาตัวเองตลอดเวลาไม่ได้หมายถึงการต้องฝึกฝนอย่างเอาเป็นเอาตาย แต่อาจจะหมายถึงงานอดิเรกทุกรูปแบบที่คุณสนใจทำ เช่นการฝึกภาษา งานช่างพื้นฐาน หรือการออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนัก หก มีอารมณ์ขัน อารมณ์ขันอาจไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดของความรักนะคะ แต่การสานความสัมพันธ์โดยขาดอารมณ์ขัน จะยิ่งทำให้ลดโอกาสของคุณให้น้อยลง เจ็ด รู้จักดูแลตัวเอง ใครก็ต้องการมีความสัมพันธ์กับผู้ชายสุขภาพดี หนุ่มๆทุกคนจึงควรหันมาใส่ใจในเรื่องการกินอาหาร การออกกำลังกาย และการพักผ่อนของตัวเองค่ะ แปด เป็นผู้ฟังที่ดี การเป็นผู้ฟังที่ดีคืออีกหนึ่งอุปนิสัยที่ผู้หญิงมองหา ผู้หญิง ต่างต้องการคนที่รับฟังเธอด้วยความสนใจใส่ใจในสิ่งที่เธอพูด ไม่ว่าจะเป็นการบทสนทนาประจำวันหรือเรื่องที่สำคัญมากกว่านั้น เก้า มั่นใจในตัวเอง มั่นใจในตัวเองก็คือบุคลิกภาพ บุคลิกสำคัญที่ผู้หญิงชอบ เห็นในตัวผู้ชาย โดยมั่นใจในตัวเอง ข้อแรกคือเป็นคนมีความมั่นใจในความคิดของตัวเอง เป็นคนกล้าตัดสินใจเด็ดขาด ทั้งเรื่องทั่วไปและเรื่องที่สำคัญ และข้อสุดท้าย ข้อสิบ มีความโรแมนติก ผู้หญิงหลายคนชื่นชอบความโรแมนติก โดยเฉพาะความโรแมนติกนั้นเกิดขึ้นกับพวกเธอ ผู้ชายอย่างเราจึงควรรู้จักมีมุมโรแมนติกอยู่ในตัว เช่น จดจำวันสำคัญ หรือมีของขวัญให้ในวันพิเศษ รวมไปถึงรู้จักปลอบใจในวันที่อีกฝ่ายเหนื่อยหรือต้องการกำลังใจ อุปสัยทั้งอุปนิสัยทั้งหมดนี้ที่แนะนำไปไม่ใช่สิ่งที่จะรับประกันว่าหากทำตามแล้วคุณจะได้หัวใจของเธอมาครอบครอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะความรักเป็นเรื่องของความรู้สึกที่บังคับกันไม่ได้ และยังมีองค์ประกอบร่วมด้วยอีกหลายอย่าง แต่อย่างน้อยผู้ชายก็สามารถเรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้ ไม่มีคำว่าช้าเกินไปค่ะ ถ้าชอบคลิปเรื่องราวดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องสาระดีๆ byพี่พรด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ